บ่ ฮะ ไอ้เหี้ย ได้เสื้อไหมเสื้อไหมครับสวย ครับผมทรงเอฮะ <laughs> ดูรองเท้ากับเสื้อก็เจี๊ยด โอ้
แต่มันอยู่ได้
<laughs> เดี๋ยวเอารถออกกันนะ รถมา โอ้แรงลูกพี่อย่าชนรถผมเด้อ ลูกพี่ ยังไงก็ได้อย่าชนรถนะ เออเลย รถจอดอยู่ตรงนู้นนะเลี้ยวไปชนเหรอ เอ๊ะมาเม่ เราไม่มีอะไรถ่ายนะครับตอนตอน โอ้พูดติดอ่างนะ ตอนกลางวันก็มัวแต่ทำตู้นะฮะ โดยตอนเย็นมีเวลานิดหนึ่งฮะ เต่าเดินมาแล้วเต่า ไม่โคเต่า ไม่ไม่เคยขึ้นเลย ตรงเนี้ย ตัวนี้เคยขึ้นยัง
แล้วเคยเราเคยลง
ที่นี่ก็ เนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะได้อยู่เนี่ยตรงรถเนี่ย
หัวมอมเมมเลยอะรถเราเนาะ
นั่น
ไม่ได้ล้างหายตอน เรียนซีนกระบอกอะ
ตั้งรถมันหมุนได้อยู่เนี่ยตรงเนี้ย <laughs>
ตรงไหน ตรงนู้นขึ้นได้ไหมหมุนหมุนได้
ต้องให้แมคโครเลยมาก่อน เดี๋ยวเราหลบหลบเขาก่อนนะ โอ้มอมแมมมากครับ โอ้รอขัดแล้ว โอ้ดูดินติดเต็มครับ เบาๆลูกพี่ เดี๋ยวก็ชนตุ่นแมคโครหรอก <laughs> ได้ไหมตรงนั้นน่ะหมุนได้แล้วตรงนั้นน่ะ พอแล้วมั้ง พอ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  นี่หักต้นไม้ก่อน เออ <laughs> พอดีครับ เอ้าฟันหาย ฟันหายไปไหนอันหนึ่ง <laughs> เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแรงเลยลูกพี่ นี่นี่ เต็งได้จานลุยโบมัด โอ้ฟันปีศาจนี่หายไปอันหนึ่งพอ <laughs> เมื่อเที่ยงก็ไปเก็บตังค์กับเสี่ยคริสนะโอ้เป็นเถ้าแก่แมคโครไม่ใช่ง่ายนะครับ ใครว่าง่ายนะไม่ใช่นะครับ ไปเก็บตังค์ก็ยากเลยครับ โอ้แรงแท้ ขึ้นตรงนี้มันแคบหน่อยนะครับนิดหนึ่ง เดินเลย โว้ลั่นลั่น หมอตาลไปเก็บข้าวของแล้วครับ นี่คนโบกอยู่ตรงนี้แหละ เลยเลย เลยเลย เลย อย่าเพิ่งบอกว่าหยุดถ้าไม่ชน เออเสี่ยคริสใส่เสื้อนี้แล้วก็เข้ามาเลย
เบาเด้อเบา อ๋อ ต้องลองไหม ไปเอารถไปเอารถเก๋งก่อน เดี๋ยวพี่ตาม พี่ตามไปส่งเอารถเก๋งเลยเด้อ เจอกันโกดังใหม่
เจอกัน
ยังไม่ได้สร้าง
แล้วเอาแมคโครไปไปทำ
จอดไว้
คนลุมอ่ะคนลุม <laughs> ก็ออกเดินทางฮะ ลูกพี่ใหญ่ เสี่ยคริสดินด่วน ไปเยอะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เหยียบร้อยยี่สิบแล้วลูกพี่